เลย ค่ะ เรามาดูข้างล่างเลื่อนลงมาให้สุดนะคะ แล้วไปที่ตั้งค่าค่ะ ตั้งค่าข้างล่าง แตะตั้งค่าเลย ค่ะ แล้วก็มาหน้าที่เราเห็นเมล เห็นอีเมล 4-5 รายการของพี่สังเกตนะคะ ฉะนั้นเมล1เมลที่เป็นเมลหลักเราอยู่ค่ะ เราต้องมีเมล1เมลนะคะ ที่เป็นเมลหลัก เดี๋ยวพี่ออนกดเมลนี้ขึ้นมาให้ทุกท่านได้ดูว่าเมลเนี้ยมันโอเคไหม มันดีไหมอย่างไรนะคะ เราก็แตะชื่อเมลเข้าไป ค่ะ พอแตะชื่อเมลเข้าไปปุ๊บนะคะ มันจะขึ้นมาอีกหน้าหนึ่งเพื่อที่ให้เราเนี่ยดูนะคะ ข้อความบรรทัดแรกเลยก็คือบัญชี ฉะนั้นเรามากดคำว่าบัญชี Google นะคะ เรากดเข้าไปเลย ทุกคนต้องทำนะคะ ทำดูเมื่อวานเชื่อไหมคะว่า น้องที่โคราช ซึ่งเมลทำอยู่ตลอด แต่ยังไม่ได้เข้าไปจัดการเมล บังเอิญเมื่อวานค่ะ มา staking กลายเป็นว่าเมลก็ไม่ได้อัปเดต ต้องใช้ทำกันเกือบชั่วโมงค่ะ ทุกท่านกว่าที่จะ staking ได้นะคะ นี่เรามาดูถ้าเป็นรูปแบบนี้แสดงว่าเมลของพี่เมลเนี้ยเป็นใช้งานได้นะคะ ใช้งานได้ โอเค ผ่านไป แล้วเมลไหนที่ใช้งานไม่ได้ล่ะ เรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวพี่จะใช้ภาพประกอบในส่วนของที่เมลที่ใช้งานไม่ได้ แล้วใช้งานได้แล้ว แล้วทำไม ยังหาไม่เจอล่ะ แบบนี้นะคะ หลังจากที่เราเข้ามาดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วพี่ให้ดูว่า เราเลือกมาเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ไปจัดการเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ มาถึง หน้านี้ค่ะ จัดการ Google เสร็จปุ๊บ มาถึงหน้านี้ค่ะ ถ้าเราจัดการที่ Google ไปแต่จัดการ Google ทำมาถึงหน้านี้ปุ๊บ เนี่ยค่ะ เราต้องทำการแล้วค่ะ
เข้าครบอยู่
ทำการ ก็เรียกว่า ปิดไมค์ด้วยนะคะ มีเสียงแทรกเข้ามาค่ะ ท่านใดดูไมค์ของตัวเองด้วยนะคะ ดูไมค์ของตัวเองด้วยค่ะ ค่ะ พอมาถึงหน้านี้ปุ๊บนะคะ ให้เราสังเกตเลยว่าถ้ามันขึ้นมาบิดแบบนี้ก็บอกว่าหลีกเลี่ยงปัญหาการเข้าใช้ Google ไม่ได้ สังเกตไหมคะ หลีกเลี่ยงนะคะ หมายความว่าเราจำเป็นต้องทำแล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะใช้ไม่ได้ ให้เรากดเพิ่มอีเมลหรือการกู้คืนค่ะ แตะเข้าไปเลยค่ะ แตะเข้าไปเสร็จปุ๊บนะคะ เขาจะขึ้นในระบบจะขึ้นมาให้เราเนี่ยกรอกรหัสผ่าน ค่ะ ให้เราเนี่ยป้อนรหัสผ่านลงไป ป้อนรหัสผ่านลงไปนะคะ ก็รหัสผ่านไปแล้วหลายคนบอกว่าแล้วถ้าจำไม่ได้ล่ะทำอย่างไร นั่นก็คือถ้าจำไม่ได้ให้เราตั้งรหัสใหม่เลยโดยการเราลองวิธีอื่นเพราะเราจำรหัสไม่ได้แล้ว เราลองวิธีอื่นไปเรื่อยๆจนกระทั่งว่า Google บอกว่าเขาได้รับรู้แล้วว่าเรานี่คือเจ้าของบัญชีแล้ว แล้วก็เรากดถัดไปโดยการที่เราไปเปลี่ยน ไปเพิ่มค่ะไปเพิ่ม password นะคะ โดยการตั้ง password ขึ้นมาอย่างน้อย8ตัวนะคะให้มีตัวใหญ่นะคะตัวอักษรตัวใหญ่1ตัวแล้วก็มีตัวเล็กแล้วก็เป็นตัวเลขแล้วก็พร้อมด้วยคำพิเศษนะคะเข้าไปค่ะนะคะเช่น at เช่น เครื่องหมายที่ว่าเราสมควรใส่เข้าไปนะคะตรงนั้นแต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็น at นะคะที่พี่อ่อนแนะนำมันจะได้ง่ายต่อการนำเสนอนะคะทุกท่าน ทีนี้พอมาถึงจุดนี้ปุ๊บให้เราถ้าทุกคนที่จำรหัสได้ก็กดถัดไปค่ะ ถัดไป เรื่อยๆค่ะพอถัดไปเสร็จปุ๊บมาถึงหน้านี้นะคะเหมือนกับว่าเขาให้เราป้อนนะคะให้เราป้อนชื่อเมล อีเมลสำหรับการกู้คืนแล้วก็เบอร์โทรศัพท์สำหรับการกู้คืนค่ะตรงนี้เราก็สามารถที่จะใส่โทรศัพท์หรืออีเมลเข้าไปแต่เมลที่เราจะมา เพิ่มตรงนี้ค่ะเป็นเมลอีกหนึ่งเมลซึ่งไม่ใช่เมลที่เราเข้ามาดูนะคะ ฉะนั้นทุกคนอย่างน้อยนะคะเราต้องมีเมล2เมลค่ะนั่นคืออย่างต่ำขั้นต่ำนะคะเราต้องมี2เมลด้วยกันแต่ส่วนใหญ่แล้วมายาวเป็นปืดเลยนะคะที่สังเกตค่ะเมลเยอะมากค่ะฉะนั้นตรงนี้ให้เราสังเกตค่ะเมลไหนที่เราใช้ไม่ได้เมลไหนที่เราไม่ได้ใช้เราก็สามารถที่ นำออกได้แต่เราต้องดูให้ชัดเจนก่อนที่จะนำออกว่าเมลเนี้ยเรา ทำอะไรกับธุรกิจตัวไหนอยู่บ้างนะคะ ไปต่อค่ะ ทีเนี้ยเนี่ยค่ะจะขึ้นมาให้เราเนี่ยใส่เมลค่ะแล้วเราก็บันทึกนะคะกดบันทึก ทำไปเรื่อยๆค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งว่า เสร็จสิ้นค่ะทุกท่าน ทีนี้พอเสร็จสิ้นปุ๊บ เป็นอันว่าเสร็จทีนี้นะคะพี่ออนจะมาคุยในเรื่องเมล ต่อ เพราะว่าทุกคนก็คือ เป็นนักธุรกิจแล้วพูดง่ายๆมี staking กันเรียบร้อยแล้วเกิดเราทำขึ้นมาแล้วก็ เมลของเราอะค่ะ เด้งหาไม่เจอทั้งที่เมลของเราเนี่ยทั้งที่เมลของเราเนี่ยถูกต้องแล้วอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ก็คือเป็นประสบการณ์ของพี่เหมือนกันมีคนถามมาก็คือเป็นประสบการณ์ของพี่หนึ่งข้อและพี่จะเอามา ถ่ายทอดนะคะมาแบ่งปัน หนึ่งคนอัปเดตเรียบร้อยแล้วแต่เมลหาไม่เจอเมลไม่เด้งและเมลหายไปไหนล่ะเมลไม่เด้งฉะนั้นเรามาดูนะคะว่า เราไปที่ เราเข้ามาที่เมลนะคะเราก็ไปที่3ขีดเหมือนเดิมนะคะในเมื่อเมลเราไม่มีตรงนี้มันไม่เด้งขึ้นมาไม่เด้งขึ้นมาเราไปที่ AF 2024แต่ยังไงมันไม่เด้งเราไปดูเมลแล้วเมลก็ดีนะคะแล้วก็หายไปไหนเรากด3ขีดเหมือนเดิมนะคะกดเข้าไปปุ๊บค่ะแล้วเราเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะแล้วเรามาค้นหาที่จดหมายขยะค่ะทุกท่าน มาค้นหาที่จดหมายขยะซึ่งจดหมายขยะเนี่ยมันจะเด้งมา1ข้อความหรือ2ข้อความหรือ3ข้อความจะเด้งให้เราเห็น เราแตะไปที่จดหมายขยะเลย พอแตะไปที่จดหมายขยะปุ๊บนะคะจะขึ้นมารูปแบบนี้ค่ะทุกท่านสังเกตไหมคะนี่คือ AF 2024นะคะเป็นการอัปเดตเมลอะไรเรียบร้อยแล้วแต่เด้งมาอยู่ใน จดหมายขยะค่ะตรงนี้ค่ะพอเด้งมาอยู่ในจดหมายขยะปุ๊บนะเราก็แตะเข้าไปในข้อความเห็นไหมนี่ข้อความนี้มาถึง4ข้อความ ซึ่งเราไม่รู้ค่ะเราก็ไปทำใหม่อยู่นั่นทำใหม่อยู่นั่นกลายเป็นว่ามาอยู่ในจดหมายขยะนะคะพอมาอยู่ในจดหมายขยะทำยังไงคะก็เราก็แตะเข้าไป แล้วจะขึ้นมาลักษณะนี้สังเกตไหมคะ จะขึ้นมารูป แบบนี้เราอ่านเลยค่ะ เราอ่านเลยนะคะ
ไฟไม่ติด
ยังมีคนที่ยังไม่ปิดไมค์นะคะดูด้วยค่ะเสียงแทรกเข้ามา
เสีย หรือยังไฟขึ้นหรือยัง
รบกวนดูด้วยนะคะ
ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตค่ะ คุณพรพัชนกค่ะ
นี่ไม่ได้เสียนี่นะ
คุณพรพัชนกรบกวนปิดไมค์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เชิญต่อค่ะ
ค่ะเราไปต่อนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ ให้สังเกตนะคะนี่คือ F2024 นะคะ เด้งมาอยู่ที่จดหมายขยะ ทีเนี้ยเราก็ต้องมาคัดลอก ถูกไหมคะนี่คือ OTP ค่ะ เมื่อวานเป็นการ เขาเรียกว่าเป็นการถอนแต่ว่าถอนยังไงหา OTP ก็ไม่เจอพอหาไม่เจอปุ๊บนะคะพี่ก็มาดูค่ะอยู่ที่จดหมายขยะฉะนั้นเราทำอย่างไรให้หน้านี้ไปอยู่หน้าข้อความหน้าแรกนะคะ เราก็อ่านดูนะคะ ทำไมข้อความนี้จึงอยู่ในจดหมายขยะเขาบอกว่าข้อความนี้มีลักษณะคล้ายกับข้อความที่เคยถูกระบุว่าเป็นจดหมายขยะ ฉะนั้นเราต้องรายงานค่ะ รายงานว่าไม่ใช่จดหมายขยะ เราก็แตะเข้าไปเลยนะคะแตะเข้าไปเลยพอแตะเข้าไปเสร็จปั๊บค่ะข้อความนี้จะเด้งมาอยู่ที่หน้านี้ค่ะสังเกตไหมคะนี่คือหน้าข้อความแล้วเวลาเท่ากันสังเกตไหมคะเวลาเท่ากันคือข้อความนี้จะเด้งมาอยู่ข้างหน้าเลยแล้วหลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะมาดูหน้าข้อความได้เลยแต่ถ้าเราไม่รายงานก็อยู่หน้านี้สังเกตไหมคะเนี่ยเนี่ยค่ะพี่ออนแคปหน้าจอมาค่ะ เนี่ยให้เราสังเกตนะคะว่ามันเป็น จดหมายเดียวกันเป็นข้อความเดียวกันแต่เรารายงานตรงนี้ไปเลยนะคะเสร็จแล้วก็จะเด้งมาอยู่หน้าข้อความค่ะ เราก็สามารถที่ จะดูได้ โอเคนะคะในเรื่องของส่วนของเมลจำได้บ้างไม่ได้บ้างไม่เป็นไรค่ะเราสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ อ่านให้ได้ใจความพี่ออนขอคำเดียวว่าเราอ่านให้ได้ใจความแล้วเราก็ทำตามสเต็ปเพราะเราทำอยู่กับโทรศัพท์เหมือนกับว่าเราทำอยู่กับโทรศัพท์ทำอยู่กับเมลแล้วก็ส่งข้อความให้เราซึ่งเราไม่ได้คุยโทรศัพท์กันอยู่ถูกไหมคะถ้าเราคุยกันอยู่เราต้องถามซ้ำๆๆๆๆถามเพื่อให้เข้าใจฉะนั้นถ้าเราอยู่แบบนี้เราต้องอ่านให้เข้าใจเนี่ยเราต้องอ่านให้เข้าใจพอเราอ่านเข้าใจปุ๊บเราก็สามารถทำได้ค่ะโอเคนะคะจบในเรื่องของ วิชาอีเมลค่ะแล้วก็เราไปต่อกันนะคะไปต่อกันเลยค่ะ ทีนี้เรามาดูค่ะ เรามาดูในส่วนของพอเราเคลียร์เรื่องเมล จบแล้วนะคะเรามาดูในส่วนของการที่ว่าวันนี้ เรารับลิงก์จากผู้แนะนำมาส่งลิงก์ด้วยกันแล้ววันนี้เราอยาก ต้องการค่ะเราต้องการที่จะ ส่งลิงก์ให้กับเพื่อนๆด้วยเรามีความสุขกับการส่งต่อแล้วเราดูแล้วว่ามันมีผลลัพธ์มันมีรายได้เราก็ต้องการนำสิ่งดีๆเหล่านี้ส่งต่อเพื่อนๆฉะนั้นเราต้องเข้าใจเรื่องนี้ เข้าใจเรื่องส่งลิงก์นะคะพี่ออนพาไปดูลิงก์ staking ก่อนค่ะ AF 2024เราแตะเข้าไปเลยค่ะกดเข้าไปเลยนะคะ กดเข้าไป เสร็จปุ๊บค่ะ เดี๋ยวนะคะสักครู่ค่ะ ค่ะ สักครู่นะคะ เน็ตไม่ค่อยดี เน็ตดี แต่ก็ เกิด ช้า ค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วนะคะ ทีนี้เรามี username เรามี password ถูกต้องไหมคะ เราใช้รหัสผ่านเนี่ยบันทึกไว้ค่ะ บันทึกไว้เรียบร้อยแล้ว เราต้องทำการบันทึกไว้ ถ้าไม่บันทึกได้ไหม ได้ แต่คุณต้องจำ คุณต้องแม่นเวลาคุณพิมพ์นะคะ แต่พี่ออนแนะนำว่าเราบันทึกไว้ดีกว่าไหม ส่วนบันทึกก็คือบันทึก แล้วก็เราก็ต้องจดไว้ด้วยนะคะ เผื่อว่าเครื่องนี้เรามีปัญหาแล้วเราก็ต้องไปเข้าอีกเครื่องนึงได้ค่ะกดเข้าไปค่ะ แล้วก็เราก็พักหน้าจอเพื่อไปนำ 2FA นะคะ มาวางค่ะ มาวางนะคะ สักครู่ค่ะ โดยการที่คัดลอกมาเลย แต่คัดลอกมาเลยละค่ะ แต่คัดลอกมาเบาๆ เราแตะเบาๆ แล้วก็เรามาวาง แล้วลบสุดท้ายแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่ ลบเลขท้ายแล้วก็ใส่ไปใหม่นะคะ เรามาดูหน้านี้ค่ะ ข้างหน้าเลยเราไม่ต้องหัน ไม่ต้องคลิกตรงไหนแล้วนะคะ อยู่หน้านี้เลย เดี๋ยวหน้านี้เดี๋ยวพี่จะบอกในเรื่องของวันนี้วันที่1นะ วันที่1วันที่1ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของเดือนของเรานะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเรียนรู้หน้าเดชบอร์ดหน้านี้กันค่ะ เรามาดูค่ะ นี่นะคะ เรามา ดูนะคะ หน้านี้ให้เราสังเกตนะคะว่านี่คือ copy link นะคะ ซ้ายขวา ออโต้นะคะ นี่คือหน้านี้แล้วทำไมตรงนี้ล่ะคะ สังเกตไหมคะ สังเกตไหมว่าคนใหม่ๆนะคะ สังเกตไหมคะว่านี่ทำไมเป็นศูนย์คะน่าสังเกตนะคะ นี่คือเขาเรียกว่าเป็น point เป็น point ที่วันเริ่มต้นพอสิ้นเดือนปุ๊บหลังจากเที่ยงคืนไประบบจะล้างนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นเดือนเดือนไปค่ะ เราจะมี auto เราจะมี auto นะคะ เราจะมีซ้ายนะคะ เราจะมีขวาค่ะ เราจะมีซ้ายมีขวาสังเกตนะคะ left point นะคะ left point เราจะมี auto point เราจะมี left point เราจะมี right point ค่ะ ตรงนี้แสดงว่ามันเป็นคะแนนของฝั่งซ้ายฝั่งขวาหรือว่าคะแนนรวมของเรานะคะ ตรงนี้ ฉะนั้นถ้าวันนี้ค่ะ คะแนนฝั่งไหนเกิดขึ้นมานะคะ ก็จะมาอยู่หน้านี้เลยค่ะ ทุกท่าน ฉะนั้น ให้เราสังเกตว่าคะแนนรวมของเราจริงๆอยู่ข้างล่างค่ะ คะแนนรวมของเราจริงๆอยู่ข้างล่างนะคะว่าให้เราเห็นว่าใน4ช่องนี้ค่ะ ใน4ช่องนี้ เป็นคะแนนเป็นที่ว่าเราทำงานค่ะเป็นที่เราทำงานว่าถ้าเราdirect point เนี่ยแสดงว่าคือค่าแนะนำเราไม่มีก็เป็น0ถ้าค่าแนะนำเรามีเราก็ตรงนี้เรายังไม่ได้ convert นะคะก็ขึ้นมาตรงนี้นะคะนั่นคือค่าแนะนำของเราค่ะอันนี้ก็คือคะแนนฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายนะคะซึ่งยังไม่ได้ถอนออกไป นะคะยังไม่ได้ถอนออกไปค่ะนั่นคือเป็นคะแนนของเราเป็นคะแนนรวมของเราค่ะขอไปนะคะที่ยังไม่ได้ถอนออกไปแล้วก็เรามาดูฝั่งซ้ายค่ะฝั่งซ้ายเรายังไม่มีค่ะฝั่งซ้ายเรายังไม่มีเพราะว่าเดี๋ยวพอเราทำงานขึ้นมาก็จะมาโชว์ตรงนี้นะคะนี่คือเป็นคะแนน ฝั่งขวานะคะ ฉะนั้นเรามาดูค่ะว่า ในเมื่อเรารู้แล้ววันนี้ว่าเรา จะส่งลิงก์ให้เพื่อน พอส่งลิงก์ให้เพื่อนปุ๊บเรามาดู point แล้วเนี่ยเราเป็นฝั่งอ่อนฝั่งไหนฝั่งแข็งฝั่งไหนหรือท่านใหม่ๆนะคะท่านใหม่ๆก็ขอแนะนำว่าให้ ปรึกษานะคะปรึกษาผู้นำปรึกษาผู้ส่งลิงก์ให้กับเราว่าวันนี้เราเข้ามาแล้วเนี่ยให้เราส่งลิงก์ฝั่งไหนเหมือนว่าเราทำงานกันเป็นทีมอะค่ะเราทำงานเป็นทีมเราก็ต้องปรึกษาหารือกันนะคะฉะนั้นวันนี้ค่ะการส่งลิงก์ พี่ออนก็ทำไว้ฝั่งซ้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เราก็สามารถกดคัดลอกลิงก์ได้เลย ค่ะคัดลอกออกมาแล้วนะคะ พอคัดลอกแล้วเราก็นำไปวางในไลน์เพื่อน ไปวางในไลน์เพื่อนเราก็แตะไลน์ขึ้นมาค่ะอันนี้สมมติเป็นไลน์เพื่อนนะคะ เป็นไลน์เพื่อนเราก็ส่งเข้าไป ยังไม่จบค่ะเพราะบอกว่าส่งลิงก์อีกลิงก์หนึ่งเป็นลิงก์ FMCPAY เอ้าทำไมล่ะธุรกิจตัวอื่นเห็นส่งลิงก์ลิงก์เดียวทำไมของเราถึงส่งสองลิงก์ด้วยกันถามนะคะมีคนถาม เราก็ต้องบอกเขาค่ะว่าลิงก์ที่2เนี่ยค่ะคือ เป็นลิงก์FMCPAY Exchange นั่นก็คือเป็นกระดานแลกเปลี่ยนซื้อขายซึ่งวันนี้ค่ะให้เราเข้าใจนะคะวันนี้ก็คือในเรื่องของ AFF เนี่ยนั่นคือเป็นลิงก์ staking โดยการที่เรานำ Paynet นะคะมา staking ในแอป AFF 2024 ฉะนั้นเราต้องเข้าไปซื้อค่ะเราต้องเข้าไปซื้อ Paynet นะคะใน FMCPAY Exchange ค่ะทุกท่านเราต้องเข้าไปซื้อโดยฉะนั้นเราต้องมีลิงก์ด้วย เพราะว่ามันเป็นกระดานแลกเปลี่ยนซื้อขายเราทำคริปโตเคอเรนซีค่ะเราต้องมีกระดานแลกเปลี่ยนซื้อขาย นะคะ โอเคทีนี้พอมาถึงหน้านี้ ปุ๊บวันนี้ไปเอาลิงก์ใช่ไหมคะเรา ก็ต้องดูค่ะที่รูปคน ซ้ายมือบน ซ้ายมือบนนะคะซ้ายมือบนเราก็แตะเข้าไป ค่ะ เราแตะเข้าไปค่ะแล้วเรากดบรรทัดนี้เลยค่ะ referral ค่ะ กดเลยนะคะ แตะเข้าไปเลยค่ะ แตะเข้าไป นะคะแนะนำค่ะให้เราใช้ คำว่า referral link ค่ะก็คืออันนี้ กดที่สี่เหลี่ยมซ้อนกันเลยนะคะแตะเข้ามาค่ะแตะเข้ามาค่ะสี่เหลี่ยมซ้อนกันค่ะ แล้วก็ไปวางที่ลายเพื่อน ลายเพื่อนนะคะวางลายเพื่อนค่ะ เรามี2ลิงก์แล้วสังเกตไหมคะเรามี2ลิงก์แล้ว1นะคะแล้วก็ลิงก์ที่2เรามี2ลิงก์เป็นที่เรียบร้อยแล้วทีนี้วิธีการกดลิงก์เข้าไปเพื่อได้ง่ายต่อการเราสามารถพาเพื่อนทำเสร็จ2ลิงก์ด้วยกันโดยการที่ว่าพี่ออนแนะนำให้ใช้ AFF 2024 ก่อน ถามว่าใช้ FMCPAY ก่อนได้ไหมได้ค่ะ ได้ค่ะ <laughs> มีคนพูดว่านายไม่จับ <laughs> นะคะได้ค่ะไม่ใช่ไม่ได้ค่ะแต่ทำไมคะบางครั้งอะค่ะคนใหม่ๆหรือว่าคนที่ว่าเขาติดภาระติดพันเดี๋ยวเขาอยากทำให้จบ ซึ่งเราใช้FMCPAY นะคะทุกท่านเราใช้เวลานิดนึงประมาณ10 นาทีถ้าคุณคล่องเนาะใช้นิดนึงแล้วก็มันเป็นการกรอกข้อมูลบางครั้งจะช้าต่อการกรอกข้อมูลพี่ก็เลยให้ใช้ AF ก่อนซึ่งมันง่ายนิดเดียวและเหมือนกับว่าเราได้ตั้งไว้เรียบร้อยแล้วว่าชื่อเขาอันนี้ password เขาอันนี้แล้วเขาสามารถใช้ชื่อกับ password ของเขาอะค่ะมาเข้าสมัคร FMCPAY Exchange ได้เลยค่ะโดยการที่ให้เราออกแบบง่ายๆอะค่ะ ออกแบบง่ายๆแล้วก็ผู้ทำก็ ไม่ยึกยักไม่อะไรด้วยนะคะแตะเข้าไปค่ะ เราแตะลิงก์เข้าไปนะคะพี่ออนขอเป็นภาพค่ะ พอเราแตะลิงก์ AF 2024เข้าไปสังเกตนะคะเราแตะเข้าไปปุ๊บ AF 2024ค่ะทุกท่านคะเรามาดูค่ะมันมีทั้งหมดกี่บรรทัดคะ1 username ก็คือชื่อ2อีเมล3 password แล้วก็ยืนยัน password นะคะเรามีทั้งหมด4บรรทัด ค่ะ เราก็สามารถที่จะตั้งชื่อได้เลย ตั้งชื่อได้เลยนะคะแนะนำก็คือชื่อของเราคืออะไรคะชื่อพี่ออนคือนัทอาไทยค่ะ ชื่อคนอื่นล่ะคะชื่อคนอื่นชื่ออะไรเราก็ใส่ชื่อของเราได้เลย เราจะตั้งเป็นชื่อเล่นได้ไหมคะได้ค่ะเราตั้งเป็นชื่อเล่นได้ username ก็ไม่ได้บังคับว่าต้องเป็นชื่อจริงเราสามารถตั้งเป็นทีมก็ได้ค่ะนะคะตั้งเป็นอะไรก็ได้ตรงนี้ค่ะแล้วเราก็ใส่ตัวเลขเข้าไปด้วยค่ะ พี่ออนตั้งสมมติว่าเป็นนัทอาไทยพี่ออนก็ใส่ตัว N ตัวใหญ่เลยแนะนำตัวแรกคือเป็นตัวใหญ่ เป็นตัวใหญ่เลยนะคะชื่อใครชื่ออะไรก็คือใส่ตัวใหญ่เข้าไปเลยตัวใหญ่แล้วก็ตามด้วยตัวเล็ก ตามด้วยตัวเล็กเข้าไปเลยนะคะ เนี่ยอย่างนี้เลย นะคะ ตามด้วยตัวเล็กเข้าไปเลยค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถามว่าเฉพาะนัดอาไทยนี่ได้แล้วค่ะเขาบอกว่าตั้ง ขออภัยค่ะตั้ง6 ถึง 8ตัวนะคะตรงนี้6 ถึง 8ตัวเฉพาะนัดอาไทยก็ได้แล้วค่ะ แต่วันนี้ค่ะ พี่ออนต้องการให้นำ username อะค่ะมาตั้งเป็น password ด้วย ก็เลยแนะนำทุกท่านแนะนำทีมของพี่เนาะทีมของพี่เป็นแบบนี้ทุกคนเลยโดยการที่ให้เราใส่ตัวเลขเข้าไปเป็นเลขที่เราชอบ นั่นคือเลขที่เราชอบก็คือเลขที่ว่า คุณคิดว่าเลขอะไรคุณก็ใส่ที่คุณชอบและคุณจำได้แต่ถ้าผ่านมือของพี่ค่ะพี่ก็ใส่เลขมงคลเนาะเขาให้เขาไปนิดนึงนะคะโดยการที่เราถนัดทางด้านนี้เนาะคะแล้วก็ สมมติว่าเราใส่นัทไทย89เข้าไป แบบนี้ค่ะหรือนัทไทย789ก็ได้นัทไทย7878ก็ได้ประมาณนี้ค่ะนะคะ ได้มาเรียบร้อยแล้วได้ username เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีเนี้ย <coughs> ก็ได้เรียบร้อยแล้วเรามาดูบรรทัดที่2ค่ะ บรรทัดที่2นะคะ นั่นก็คืออีเมลทีนี้อีเมลทำอย่างไรล่ะเดี๋ยวก่อนจะไปอีเมลนะคะพี่จะมาที่ password ก่อนทุกคนเข้าใจแล้วนะคะว่าเราจะใช้ username มาตั้ง password ด้วย เราจะคัดลอกมาก็ได้นะคะคัดลอกจาก username แล้วมาวางที่ password ค่ะแล้วก็เพิ่ม at เข้าไปหรือเพิ่ม at ข้างหน้าเข้าไปนะคะหรือเพิ่ม at ระหว่าง ตัวอักษรกับตัวเลขก็ได้ นะคะ คุณจะใช้แค่ at เดียวหรือ2 at ได้ขอให้คุณจำนะคะขอให้คุณจำเรามาเข้าใจกันแล้วนะคะระหว่าง username กับ password ทีนี้พอเป็นแบบนี้ปุ๊บทุกคนจำขึ้นใจค่ะจำขึ้นใจแล้วต่อไปคุณจะพลิกแพลงอย่างไรไม่เป็นไรค่ะในระบบเราสามารถเปลี่ยนได้ถ้าคุณจำ password ของคุณได้ นี่ขนาดว่าบางคนนะคะพี่อ่อนให้ทำแบบนี้แล้วยัง เข้าไม่หลุดไม่ได้เลย ลืมคำว่าลืมนะที่นี่หมายความว่าไม่ใช่ลืมอะไรหรอกค่ะ เอา username เนี่ยค่ะ มาตั้งเป็น password นะคะมาตั้งเป็น password พอตั้ง password แล้วพิมพ์ค่ะพิมพ์แล้วเกิดไปตกตัว A 1ตัว กลายเป็นว่าเวลามาใส่ทีหลังก็ใส่ตัว A เข้าไปด้วย ผลสุดท้ายเข้าไม่ได้ password ผิด อะไรอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นเราต้องสังเกตนะคะสังเกตครั้งแรกสังเกตให้ดีค่ะเราไปต่อกันค่ะแล้วเรามาดูเมลค่ะ เมลทำยังไงคะ เมลเราส่วนใหญ่จะยาวเนาะยาวมากเลยเมลจะยาวเขียนลงไปจะยาวมาก ทีนี้ พอยาวยาวยาวเสร็จปุ๊บตรงนี้ @gmail.com ตรงนี้ค่ะยาวพอยาวปุ๊บบางคนก็ นิ้วนะคะนิ้วเล็กนิ้วใหญ่นิ้วแตะไปแตะมาแตะไปแตะมาอ้าวพอยืนยัน register ข้างล่างเนี่ยค่ะ อ้าวไม่ได้อ่ะข้อความไหนไปไหนไม่มีอ่ะเอาพอกลับมาดูเมลผิดค่ะทุกท่านฉะนั้นวันนี้เราไปที่เมลกันนะคะ ไปที่เมลกันเพื่อไปคัดลอกค่ะง่ายดีไหมคะไปคัดลอก คัดลอกนะคะเราเพื่อไปคัดลอกง่ายดีค่ะเราก็แตะข้อความขึ้นมาหนึ่งข้อความ ค่ะแตะข้อความขึ้นมาหนึ่งข้อความนะคะโดยการที่ให้ดูค่ะ สังเกตค่ะ ตรงนี้ค่ะ คำว่าถึงฉัน ถึงฉันค่ะเราแตะเข้าไปเลย ถึงฉันแล้วก็ให้สังเกตนะคะ นี่คือ ถึง คุณสามารถคัดลอกตรงนี้ค่ะ สามารถคัดลอก ที่ชื่อคำว่าถึงเนี่ยค่ะ ให้เป็นแถบนะคะ เนี่ย ให้เป็นแถบและแตะคัดลอกและนำไปวาง เข้าใจนะคะ คัดลอกและนำไปวางอันนี้พี่ออนใช้ภาพประกอบนะคะเดี๋ยวมันนำไปวางไม่ได้ฉะนั้นทุกคนให้เข้าใจว่า เราแตะตรงนี้ ให้เป็นแถบ แล้วก็คัดลอกแล้วนำไปวางที่ช่อง อีเมล ค่ะ นะคะ ไปวางช่องนี้ค่ะ ไปวางช่องนี้นะคะ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นค่ะ เราก็สามารถ register ได้เลยค่ะ register เสร็จปุ๊บค่ะ ทีเนี้ย พอมาหน้านี้ปุ๊บระบบเนี่ยเขาให้เราอ่ะยืนยัน OTP ยืนยันโค้ดนะคะ ที่อีเมล เราต้องกลับไปที่เมลเราอีกครั้งหนึ่ง เขาบอกเราเรียบร้อยแล้วนะคะระบบบอกเราเรียบร้อยแล้วไปที่เมลอีกครั้งหนึ่งซึ่งขึ้นมาข้อความแรกค่ะทุกท่าน แล้วเราก็ดูนะคะโค้ด6ตัวที่พี่ทำให้ดูเมื่อสักครู่ นำมาวางตรงนี้ค่ะ นะคะ มาวางตรงนี้ค่ะเสร็จแล้วเราก็สามารถกดได้เลยค่ะทุกท่าน ค่ะ เป็นนั้นว่าเสร็จถ้าของใครเมลไม่เด้งไปที่หน้าข้อความให้ไปดูอีกครั้งหนึ่งไปดูที่จดหมายขยะหรือไปอยู่ดูที่ถังขยะแต่ถังขยะจะไม่ขึ้นนะส่วนใหญ่จะไปอยู่ที่จดหมายขยะนะคะ เข้าใจตรงกันนะคะเสร็จค่ะเป็นอันว่าเราเสร็จในเรื่องของ AF 2024 วางซ้ายวางขวาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกท่าน เรามีชื่อเป็นของตัวเองเรียบร้อยแล้ว เรามี password เรียบร้อยแล้ว เราใช้ชื่อจากการที่เราสมัคร AFF นี่แหละค่ะทุกท่าน ไป ลงชื่อ ไปสมัครกับ FMC Pay Exchange อีกครั้งหนึ่งค่ะ การที่เราไปแตะลิงก์ค่ะ การที่เราไปแตะลิงก์อันที่สองนะคะ อันที่สองคืออันนี้ค่ะ อันที่สองเมื่อกี้อันนี้เราทำเสร็จแล้วนะคะ แต่ลิงก์อันที่สองก็เช่นกันค่ะ เดี๋ยวพี่ออนเอาภาพประกอบเช่นกันนะคะ อันนี้ภาพนี้ทำขึ้นมาเพื่อแบ่งปันพวกเราโดยเฉพาะเลยค่ะ ที่จะไม่ได้เอาออกจากหน้าไลน์ของพี่เลย เพื่อแบ่งปันแต่ละวันแต่ละวันค่ะ ค่ะ แล้วทีนี้พอเรา ทำการเปิดขึ้นมาค่ะ กดแตะลิงก์ขึ้นมามันก็เหมือนกันค่ะ เหมือนกับที่เราสมัคร AFF เมื่อสักครู่เลย แต่ตอนนี้เป็น FMC แล้วค่ะ เราใช้ชื่อ มา ป้อนลงไป เมลของเราก็ไป คัดลอกมา password เราก็ใช้เหมือนเมื่อสักครู่เลย ยืนยัน password ก็เช่นกันค่ะ แล้วเราก็ register นะคะ แบบนี้เลย register ก่อน register ให้ดูเลขตรงนี้ด้วยเลขสปอนเซอร์เนาะ ถ้าเลขสปอนเซอร์นี้ไม่ขึ้น ให้เรากลับไปที่ลิงก์แล้วแตะลิงก์ขึ้นมาใหม่ เผื่อว่าบางคนทำผิดพลาดทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีก เลขสปอนเซอร์นี้จะหายไป แล้วเราก็กลับไปดูที่ลิงก์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็กด Register แล้วก็ใส่ OTP เหมือนเดิม ค่ะ เท่ากับว่าเราตอนนี้ได้ username ได้ password มาเป็นที่เรียบร้อย เพื่อเข้าสู่ระบบค่ะ เพื่อเข้าสู่ระบบที่จะเข้าไปกรอกข้อมูลหรือ KYC ฉะนั้น FMC Pay ของเราเป็นแอป เราต้องไปดาวน์โหลดแอป ที่ Play Store หรือ App Store นะคะ ไปดาวน์โหลดเลยค่ะ เดี๋ยวพี่ออนพาไปค่ะ พาไป โดยการที่เราพักหน้านี้ไว้ นะคะ พักหน้าจอไว้ แล้วเราก็ไป